สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Stories ในเซิร์ฟ Global นะครับ เดี๋ยวไปลุย Arena กันบ้างดีกว่า อาทิตย์นี้ยังเก็บแต้มได้ไม่ถึง 4,000 เลย นะลุยต่ออีกนิดนึงนะครับ ไม่รู้ล่ะ เราเอาให้ถึง 4,000 <laughs> ใครจะว่าอะไรก็ช่าง นะ เพราะว่าด่านอื่นมันได้แค่กด skip นะ โอเค ทีมนี้แต้ม 3,400 นะครับ โอ้โห เลเวล 54 อีก เลเวลเยอะกว่าผมอีกอะ อย่าไปกลัว ที่น่ากลัวคือตรงนี้ เดี๋ยวเลือกทีมผิดละบันเทิง นะ เมื่อกี้เล่นไอ้นี่ ตัว challenge นะครับแอดฟอร์ด <laughs> ถ้าเอาทีมนี้ลงไปที่บันเทิง ถึงแพ้เลยล่ะ อ่ะ กลับมาที่ทีมหลักนะครับ ทีมหลักในการลง arena นะ โอเคไป ทีมนี้แหละ ดูซิว่าคู่ต่อสู้จะเป็นยังไงบ้าง เลเวลเยอะแบบนี้ จะมีตัวโหดๆไหม โอ้โห เอ้ย เหมือนเป็นหุ่นมาตรฐานเยอะนะ
やってやる。
หุ่นเจนแรกอะ่ะ <laughs> เฮ้ย
そのために私がいるんだから。
เดี๋ยวนายไม่มีแม้กระทั่งมอเดตเลยเหรอ
変えてみせる。
นายจะเลเวล50อ๋อมีมอเดตกับอาเนียนะครับ โอ้มีสเตลด้วย
膝をつくわ。うん、相手の出方を見る。
นี่อยู่ตรงนี้มอเดตนะครับ แล้วก็มี บูไรกับซีโร่เลเวล99นะ อาเนีย99นะครับ ตัว stealth อยู่นี่ แล้วก็โมนิก้า เอ้ยไม่ใช่โมนิก้า ไอ้นี่ ชื่ออะไรนะ C2 ชุดว่ายน้ำ แอบยิงอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเรารอให้ครบ30วิก่อน ให้ skill ของดีทานมันหมดนะครับ ก็ดูที่นาฬิกาเราข้างบนซ้าย170ปุ๊บเราก็ลุยอ่ะ ถือว่าเป็นการปั๊มคอร์สไปรอบหนึ่ง โอเค จัดแล้วครับ
最も、ああ、
เก็บขึ้น
バカに構う必要などない。
ตามด้วยวิเลต้าไป
このビレッタがお相手つかまつ。
นี่ลงพี่ส้มไปด้วย
納得し、膝をつく。
เก็บพี่ส้ม
うん、
ブリタニアの力を
ขึ้น
相手の
ulti
見せてやる。
出方を。
วิเลต้างงไหม
このビレッタを見くびるな。
คืออันนี้เป็น combo ที่ใช้สู้กับไอ้นี่เลยนะ ทีมที่มี stealth นะ แต่เดี๋ยวถ้าลุ้นฮาโลวีนมานี่
邪魔だ。
บันเทิงนะครับเพราะว่ามัน
消えてもらおう。
stealth ตลอดนะ ต้องมีอาเนียมาปลดนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็วาง
クルルギスザク。
กุรุกิซูซาคุ อัศวินสีขาว ulti ไปโลด
守るものが僕にもある。
วันนี้สุ่มตั๋วฟรีได้ซูซาคุมากับแลนเซลอตอีกเครื่องแล้ว ตอนนี้ปัจจุบันนี้ถ้าสร้างเสร็จนี่เป็น5เครื่องแล้วนะแลนเซลอตเสียดายนะเป็นหุ่น gen แรก ออกมาน่าจะเป็นจีโน่หรือไม่ก็เป็นเจเรเมีย4ดาวนะเจเรเมียสู้ตายใช่ไหมเอ้ยตัวนั้นไม่มานี่หว่า ตัวนั้นเป็นควีนไหมจำไม่ได้อะช่างมันเถอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะ
よくや
แตกแล้วนะครับตรงนี้
そのまま頼む。
ฝั่งนี้มีตัว ฮะ เดี๋ยวนะ C2 กับตัวนี้เหรอ แปลกว่ะ ถือว่าแปลกทั้งสองตัวเลย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ
体勢を立て直すぞ。
ลงมาช็อตสักนิดหนึ่ง
巻き込んだ借りを返してもらおうか。
แล้วก็เก็บขึ้นโดยเร็วที่สุด
もっとも、ああ、バカに構う必要などない。
แล้วก็ลง
私に任せろ。
QL ตามด้วยดีนฮาสเตลนะครับ
さて、うまくやそうか。
ต้องกดให้เร็วนิดนึงเพราะว่าฝั่งนี้เขาซ้อนอยู่
これが純血派の力だ。
เขารอซ้อนเราอยู่
たまるもの。
เขารอช้อน โอ้ทีมนี้ไม่มีฮิวเลยนะคือกะแบบลงตรงนี้แล้วเราพลาดนี่ก็คือโดนเลยนะ
これが純血派の力だ。
ถือว่ารัดกุมมากสนุกแบบนี้ชอบ โอเคเดี๋ยวเราหมุนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันยังไม่ตายว่ะ cancel ก่อน มันยังไม่ตายตายแล้ว
これが純血派。
เราค่อยหมุน หมุนไปต้อง ulti เลยด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันยิงเราอีก
私に任せろ。
เรียบร้อย ลงมาปั๊มคอสักนิด
僕も続く。納得するまで膝をつくわ。うん。相手の出方を見る。
ต่อไปก็เหลือแค่ตรงนี้ใช่ไหม
この威力なら。
เอานี้ลงมาเลย รูรุตสายช็อต
巻き込んだ借りを返し、もっとこれが純血派の力だ。
やってくれる。
ฮันแน่ยิงไม่โดนอีกมีบาเรีย
これが純血派の力だ。
ขนาด C2 ที่แจกบาเรียมันตายไปแล้วนะเนี่ย
これ以上奪われてたまるか。
ซัดด้วยบูไรเซโร่ ดิ้นไปซะ อ่ะเหลือแค่2ตัวสุดท้ายนะครับ แหมว่าแต่วิเลต้าเรายังไม่ ลงไม่ได้อ่ะ อีก6วิรอก่อนละกันเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันตีไม่ตายอยู่แล้ว แต่จริงๆเราเอาไอ้นี่มาได้มาก่อนได้เนี่ยดาวตัน
姫様のために。
ยิงเสาไปด้วย ตามด้วยวิเลต้า
アリの子一匹逃がさん。ブリタニアの力を見せてやる。
พี่ส้มมาปั๊มคอร์ส
納得するまで膝をつくわけ。うん。
เก็บขึ้น
相手の出方を見る。
เหนียวซะด้วย
合わせろよ。
โอ้โหมีบาเรียทั้งสองตัวนี่แน่ บาเรีย เอ้าตายแฮะนึกว่าจะไม่ตาย มาขอบวกหน่อยแล้วกันหมั่นไส้แล้ว เอาแคเรนเราบวกแคเรนเขาสเตลด้วยเอาสเตลทำไมวะ
私の攻撃止められるか。
เพราะยังไงเดี๋ยวมันก็เห็นอยู่ดี
合わせろよ。
อ่ะ ส่งโคเนเลียไป
我らが活路を開くぞ。
ขึ้นไปช่วยได้ไหม
道を開けろ。
โคเนเลียไปเสาเลยวะ
前へ出る。
อยากเก็บอีกตัวก่อนทันไหมเนี่ย อันตีเอาเวรกรรมนี่มันดาวตั้นนี่หว่าเสาแตก
甘いな。とどめだ。
ปัดโธ เรียบร้อยเลย น้องเสา แหกไปแล้ว ลั่นไงลั่นนึกว่าวีเลต้า
やった。私たちの勝ちだ。
เลยได้แค่ 240เลย ไม่งั้นน่าจะสัก270อีกตัวนึงได้30เลยเหรอ <laughs> โอเคทีมต่อไปนะครับ พลังคะแนน 2,400 นะ เลเวลแค่25เอง แต่มีตัว ว่ายน้ำน่ะมา ทีมที่มีตัวว่ายน้ำน่าจะเก่งนะ เพราะว่าเขาสุ่มเยอะอะ แต่เดี๋ยวรอฮาโลวีนมาก่อนทีมผมจะได้อัปเกรดสักที ไม่ได้สุ่มมานานแล้ว
僕がみんなを守る。君の敵も弱さも僕が排除する。
นานมาก โอเคไม่รู้ละลงที่ส้มก่อน ค่อยคุยกัน
手を出すな。膝をつく。うん、相手の出方を見
เก็บขึ้นนะครับ ฝั่งนู้นไม่มีดีฮาร์ดเหรอ ปะโถ ดีฮาร์ดก็ไม่เอา เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนเลยละกัน
やってやるさ。最も愚かな手を打った。
มีฮิวด้วย
ああ、バカに構う必要などない。
ถ้ามีฮิวก็ต้องใช้วิเลต้า
このビレッタがお相手つかまつ。
ตามด้วย
クルルギスザク、
อุลคูเก็บเสาเลย
ブリタニアの力を見せてやる。
行きます。
ไปซะแล้วอ่ะ ฝั่งนู้นไปซะแล้ว
一撃で決めてみせる。この威力なら。
โอ้ฝั่งนู้นมีดาวต้านนะ ซ้อนอยู่ด้วยนะครับ
なかなかやるな。
รอช้อนเหรอ มีตัวรอช้อนอยู่ด้วย อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ตัวนี้มันรอยิงอยู่นี่หว่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เดี๋ยวรอค้อนนิดนึง อ่ะลงมาพี่ส้ม
納得する。
เก็บขึ้นเหมือนเดิม
膝をつくわ。うん。
พิเลต้าเก็บไปด้วยเลยก็ได้
体勢を立て直すぞ。
เกือบอีกแล้ว ต้องช็อตก่อน
巻き込んだ借り、最も愚かな手を打った。
手の出方を見る。
อ่ะตามด้วย
バカに構う必要などない。
ดาวตันนะครับ
姫様のために。
จะทันไหมเนี่ย มีตัวฮีลอยู่ด้วย
この威力なら。
ทันนา
合わせろよ。
อีกหนึ่งปั้ง แล้วอันติ นี่ล่ะ ยิงแรกไปเลย
とどめだ。
ดาวตันเกือบตาย โอ้โหทีมนี้เขาวางตัวแบบให้เราเจาะแนวข้างตลอดเลยนะ คือเสียเวลาเราน่ะ
巻き込んだ借りを最も愚かな手を打ったな。
<laughs> อ่ะไม่เป็นไร น่าจะต้องสเตลด้วย
さて、うまくやりたまえよ。
อันตีไป ตายไหม
だから。
เรียบร้อยนะครับ วางดีนะเนี่ย มีตัวยิงอยู่ทุกแท่นเลยนะ อ่ะส่งพี่ส้มมา
納得する。膝をつく。うん。相手の出方を見る。
เดี๋ยวเราเก็บเสานี้ก่อน
この威力なら。
君の物語はすでに完結している。
เดี๋ยวทำไมยิงเบาจัง
すごい、
อ่ะแตกแล้ว ต่อไปก็เอา QL มาเก็บตรงนี้นะครับ
私に任せろ。これが純血派の力だ。ああ、
เดี๋ยวเก็บ2ตัวนี้ก่อน
バカに構う必要などない。
そうか。完結してたまるものか。
มีตัวยิงคุมหมดเลยนะ เอาเรื่องแสบเอาเรื่อง
駒としてはまずまずだな。
これが純血派の力だ。
กินเวลาหลายวิ
よくや。これが純血派の力だ。
そのまま頼む。
やってくれる。
เสาแตกก่อนไหม ยังทันดีทันนะ อึ๊บ
さあ、
สเตลทันปะวะ
世の中うまくやりたそうか。
ไม่ทันนะ ติดช็อต
完結して
หันข้างก่อน
たまるものか。
私に任せろ。
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
納得するまで膝をつくわ。うん。相手の出方を見る。
ไม่ลงไม่รอแล้ว
巻き込んだ借りを最も愚かな手を打ったな。ああ、
ลงไปช็อตแล้วเก็บเลยแล้วกัน เก็บขึ้นนะครับ
バカに構う必要などない。
วิเลต้าไป
アリの子一匹逃がさん。ブリタニアの力を見せ。残念だがこの時点で貴様の負けだ。
ซ้อน หมด อ่ะต่อไปก็ เดี๋ยวนะเอานี่ดีกว่า โคเนเลีย
我らが活路を開くぞ。
道を開けろ。前へ出る。
この威力なら。
そうだ、
อ่ะเรียบร้อยนะครับ
着実に攻めていけ。 <laughs> やれるじゃないか。
โอ้ได้แค่187เองคะแนนเขาน้อยอ่ะ ต่อไปเจอทีมคะแนน 3,200 นะครับ เนี่ย มีเทนนิสด้วย ว่าแต่เอาเทนนิสลงเนี่ยนะ แปลก ตัวเยอะดี กินน้ำแป๊บ
勝つのは私だ。
เกี่ยวอะไรกับกินน้ำวะเนี่ย
はい。姫様は勝利の女神にございますれば。
มีดิสฮาร์ด stealth ด้วยนะ
手を出すな。
แต่เหมือนจะ stealth ผิดปะ
膝をつく。うん。相手の出方を見るか。
มันมา stealth โดน3ตัวนี้ แล้วตัวยิงไม่ได้ stealth อย่างนั้นเหรอ นะ <laughs> อ่ะลองช็อตดูแล้วกัน
やってやるぞ。
ช็อตได้ไหม
最も愚かな手を打ったな。ああ、
ได้ด้วยแหละ โอเค
バカに構う必要などない。
เรต้าไปเก็บเลย
このビレッタがお相手つかまつ。
อุตส่าห์วาง stealth แต่ลืมนับไปว่ามัน stealth ได้3ตัวเปล่า
このビレッタを見くびるな。
この一撃で決めてみせる。この威力なら。
แตกไป1เสา
ほう、やるじゃないか。
ต้องรอคอสสินะ stealth ยังไม่หมดเลยอะ อย่างนาน โอ้ต้องเก็บวิเลต้าด้วย
体勢を立て直すぞ。
แล้วก็ต้องรอคอสนะครับ เพราะว่าน่าจะต้องใช้3ตัวลงพร้อมกันนะ
納得する。
โอเค
膝をつくわけに。うん。相手の出方を見るか。
อ่ะเปิดด้วย ลูรุตก่อนนะครับ
巻き込んだ借りを返してもらおうか。
ช็อต
最も。
แล้วก็เก็บขึ้นโดยเร็ว
ああ、バカに構う必要などない。
ตามด้วยลง QL
私に任せろ。
เสร็จปุ๊บก็ลงดีทฮาร์ดไป stealth ต่อไม่งั้นจะโดนข้างล่างยิง
さて、うまくや。
そうか。
これが純血派の力だ。
โดนไหม มันยังไม่ทันเห็น
たまるものか。
<laughs> มันเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้
この威力なら。
ดีทฮาร์ดบอกอะไรเมื่อกี้แวบๆ
これが純血派の力だ。
รอเกียรติอีกนิดนึง โอ้จริงอยาก ulti ทางนี้ก่อนนะ อ่ะไป เก็บ C2 ข้างหลัง มอเดรส
制裁。
เรียบร้อย ทีนี้ก็หมุนนะครับ
これが純血派の力だ。
เสาแตกแล้ว เดี๋ยวเก็บไอ้นี่อีกตัวหนึ่งเอ้ย เดี๋ยว สเตลหมดมา
さあ、
โอเค
うまくやりそうか。
これが
ดีฮาร์ดมันเห็นก่อนมัวแต่อยากจะยิงข้างบนไง
たまるものか。私に任せろ。
เดี๋ยวต้องเก็บดีฮาร์ดก่อน มันเห็น โอเค เรียบร้อยนะครับ ไปแล้วดีฮาร์ด ทีนี้เดี๋ยวลงตรงนี้
これが純血派の力だ。
ほう、なかなかやるな。
納得するま、膝をつくわけには。うん。相手の出方を見るか。これが純血派の力だ。
ไม่ต้องรอวิเลต้าละกัน
巻き込んだ借りを
เอาลูรุตนี่แหละลงไปเลย
最も愚かな手を打ったな。
ได้เหมือนกันแหละ
この威力なら。
そうだ。着実に攻めていけ。これ以上奪われてたまるか。
อันตีไป ยังไม่แตกฮะ
やってくれる。
อ่ะเรียบร้อย แคเรนไป โคเนเลีย ตามไป
我らが活路を開くぞ。
私の攻撃止める。
道を開けろ。前へ出る。
อ่ะโคเนเลียได้อันติปิดแล้ว
脆弱者が。
เรียบร้อย
やった、私たちの勝ちだ。
อ่ะรอบนี้ได้244ตอนนี้ก็ 3,824 แต้มนะครับ ไม่แน่ใจว่าเหลืออีกวันเปล่า มาถึงวันที่ 23 ใช่ไหม วันนี้มันนับเป็น 22 น่าจะเหลืออีกวันนะครับ เวลาเซิร์ฟนี่คือวันที่ 22 ก็น่าจะได้อีกวันหนึ่ง น่าจะ 4,000 แต้มได้ อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไปเท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ
結果は全てにおいて優先する。